ไปค่ะพี่น้องค่ะ เฮาอุ๊ยนั่นเด้ยายขายผักอยู่น่ะ
เออผักก็มีพอดีตัว
เฮามาแต่งานเนาะพี่น้องประมาณช่วงตอนนี้ตี 4แล้วพี่น้องค่ะ
สิตี 4แล้ว
ตี 4แล้ววันหิวข้าวเนาะ
หิวบักคักบักแน่
หิวข้าวเนาะ
เออ
ศิลปินรับเชิญก็มานำเด้
มานำมื้อนี้ศิลปินรับเชิญเรา
เนี่ย สวัสดีค่ะ
เออ แต่ว่าเราโชคดีแฮงมื้อนี้พอดีก่อนสิเข้าบ้านเราเลยส่ำบ้านเราล่ะ
จำบ้านเฮาเนาะ
ส่ำบ้านเราก็เลยมาพ้อหมูปิ้งเบาหวาน
พอหยัง
TikTok อุ้ยเลิศ
รับ
ไก่ย่างหมูย่าง
ค่ะ ไม่ก็ได้ค่ะ ที่ได้หลายบ่ เฮาย่างไปเบิ่งทางนู้นมาเพิ่นขายอิหยังแหม ไปเบิ่งปะ อุ๊ย
อุ้ยท่านพี่
ทันที
อ๋อ ท่านพี่ไปซื้อผักมา
ผักอะไร
จะไปใส่แกงหาลำไย
ตรวจดูก่อนมันมีคลื่นหรือเปล่า
นี่มีขึ้นแล้วคุณยายตัดขึ้นแล้ว
ตรวจ ตรวจหรือยังตรวจสิ
กูเจ้าซื้อไป
ตรวจขึ้นอยู่มันก็มีคลื่น มันเลือดแดงไงมันไม่มี
อ๋อ แล้วคุณยายขายผัก
คุณยายผัดหมี่ ตอนเด็กๆจำได้เลย
ผัดหมี่สีตองเนาะ
ผัดหมี่ซื้อคุณยายก่อน
กินบ่
กินอยู่ยายจะขายจักบาทค่ะ
10 20ไปสละ
อ๋อ
แล้วแต่
20 บาทยาย บัดนี้อันนี้ส้มผักเสี้ยนแม่นบ่ค่ะ ซื้อไปให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่สิกินบ่วะ
ส้มผักเสี้ยนนะลูก อันนี้10ติ
แม่นจ้ะยาย อ๋อเลาขายตั้
ขายแต่น้อยๆมา
งแต่ยังน้อยๆ จนว่า
จน
ใหญ่แล้ว
ลูกเฒ่าเบิดแล้ว
ใหญ่แล้วเนาะยาย
แม่บ่ทันได้ใส่ฮอดผักหอม ใส่ผักหอมก่อนล่ะ มันสิบ่หอม
โอ้มันใส่ผักหอมอีกแม่นบ่ค่ะ
จ้าจ้า เดี๋ยวแม่ปรุงกัน
ก็ลุกขึ้นมาผัดตั้งแต่ตี 3เลยติยาย
โอ้ยก็พุ่นแล้วตั้งตี 1พุ่นแล้ว
อื
ฉันที่ท่านสิมันบ่เย็นง่ายเด้
ม มันเป็นบ่ทันดอกเนาะ
จ้า
มองไปด้วย
เดี๋ยว
คันมันบ่เย็นมันก็ติดกันเนาะแม่
มันติดกันเอาแม่มีดเลยใส่ฮะ
มันบอกกูทำ
เดี๋ยวหาข้าวเดี๋ยวเด้อ
จ้ะ
แต่ว่าทันได้ล้างอยู่
โอ้ ยเนาะ
เอาไป
ขายตั้งแต่ ยังนฤมล
ขายแต่หมู่ตัวน้อยๆอยู่แล้ว
ตัว อยู่อนุบาลนะ <laughs> ตอนนี้ยายจนว่าอันนี้ก็ยังขายอยู่คือเก่า
80แล้ว
ติยาย อืม แข็งแรง คือเก่ามันอืม
มัน ปี มีบอกมันเท่าใดเลย พศอัน87 87แม่ว่ามัน80แม่น
ก็80นั่นแหล้วค่ะ 80เอ้าจำอายุเจ้าของบ่ได้ติ ฮะ
แม่มีแต่ว่า70 70 77ไหม
เฮ้ยเซียนขนาดเลย
อืม
เฮ้ยเอายายเอา จำหลานบ่ได้เดะนี่
มันไผล่ะ
เวียงบ้านเลาค่ะ บ่จักจำบ่ได้ค่ะ
ติ โอ๊ยจำบ่ได้ดอก
เออจำบ่ได้
<laughs> หลงหน้า
หลานพ่อใหญ่บุญค่ะพ่อใหญ่บุญยายค่ำ
โอ๊ย ตอนนี้แม่ก็บ่จำบ่ได้แล้วดอก
จำบ่ได้เนาะ
ซุมลูกแม่ก็
ยังจำบ่ได้คัก
เอ้ย
อืม เนี่ยเสียเลย
อืม อืมจ้ะ มันก็นานเย็นนานเย็น
อันนี้ เอาเลยยายบ่เป็นหยัง
อืม
เอาคือเก่า นี่เห็นคุณยายเอามือเช้านี่เลาล้างแล้วดิ
ล้างแล้ว
เลาล้างมือแล้วดิเออ บ่ละอันเขาก็อัดคลิปอะนะแม่
เออล้างแล้ว
ย้านอั่นเขาเจ้าดราม่าคุณยายล้างมือแล้วว่าหั้นเห็นอยู่เลาล้างแล้ว
อืม
ผักหอมเราก็ล้างแล้ว เห็นบ่แมสเลาก็ใส่เห็นบ่เลาก็ อิหยังเกาะ บักหุ่งเมียติ
เย้ มา
สุดยอดเลยเฮ้ยกินกับตำบักหุ่ง พี่น้อง
อยากกินตำบักหุ่งนี่ล่ะ
กินผักเสี้ยนกินเป็นอยู่บ่
ส้มผักเสี้ยนก็แซ่บเดะ
อยู่บ่ ป๊าด ผัดตั้งแต่
อันนี้มันยา
นี่เออ20 บาทค่ะยายเนี่ย
ใจ มากๆใจจ้า
จ้า หมานๆๆๆหมดเลยเนาะยายเนาะมื้อนี้เนาะ
มัน หมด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 ซุมื้อ
เบิดซุมื้อโอ๊ย
จ้า
กำละ5 บาท
อ้าวแม่สวัสดีค่ะ
กำละ5 บาท
สุด
แม่ถามหาอยู่
สะอ่อน
เนี่ย
แฟนประจำจ้าแฟนประจำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย สุดยอดแล้วเนี่ย
โอ้ยกดให้ตลอดเลย
เฮ
เป็น
้ย
เยี่ยเมียจ้อยเนาะ
มันแล้ว
จ้อยศูนย์
สุดยอดเนาะ
จ้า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 
เนี่ยผักบุ้งอิหยังเราซื้อแล้วแม่นบ่
ซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วซื้อ้แล้ว
โอ
สุขให้หมันให้ร่ำให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ลูกเด้
สา
ออย่าบ่ลืมแม่ป่าพ่อลูก
สาธุป้าเอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า
มึงแหน่มึงแหน่ ผักนี่ก็ปลูกเอาเองนี่บ่ได้ไปซื้อเอาหยังมาเด้อ
5 บาทนึงนี่
นั่นแหล้วมึงแหน่พี่น้องหาละมาซื้อ
อันนี้ก็ไปเก็บ อันนี้พอลูกก็ไปหา
เออบ่ลุงไปหา
จ้ะ
หอยเด้นี่หอยหอย
หอยน่ะเราเอาแล้วคุณหนาวแล้วจ้ะ
จ้า
ถุงละ40 บาท
แม่ป้าเราขยันหมั่นเพียรเด้ตั้งแต่พี่เป็นเด็กน้อยพู้นเนาะขายบ่ได้เซาขายอยู่
ขายของ เจ้าอันคือแบบเจ้าเก่าเนาะ
แต่ว่าลูก
เจ้าเก่า
เจ้าเก่าของแท้ของจริงเจ้าเก่าพี่น้อง
หาตัวลูกจะว่าได้เป็นคู่แล้วเนาะสาวอุเป็นคู่
นั่นแล้วเป็นครูกันหมดแล้วเนาะ
ตอนนี้กินขึ้นหลายบาท
เบิ่งเด้อแม่ป้าเบิ่งไปเบิ่งมาเกิน
จ้า จ้า
นะครับผมเลือกให้แล้ว
บักพริกเราบ่มีเด้
เออมีพริกบ่ มีดีนี่มีพริกมันจะลงสิรถขั้นบักใหญ่
เออ
อันนี้ก็ซื้อตะไคร้น้ำใหญ่ๆแล้วผักอีตู
ลูกหลานบ้านเรา บ่มีบักพริกบ่ค่ะแม่
กุ้งจอม
สวัสดีค่ะ
จอมกุ้ง
บ่มีบักพริกบ่ยาย
จ้า อันนี้หมกปลาซิวตัวใหญ่ๆ
เขือเทศ
10 บาทนะ
เด้อ
ตำบักหุ่งมา
อุ้ยซื้อให้แม่ใหญ่เบิ่ง
อันนี้ปลาซิวตัวใหญ่อันนี้ปลาซิวปลาแก้ว
10 บาท
เห็นมาเป็นหมอลำ
ยังกินอยู่บ่ล่ะ
อันนี้สมปลาน้อย
กินมันกิน
อันนี้กุ้ง
เอาหมกบ่
อันนี้
หมกน้อยหรือหมกใหญ่
หมกปลาซิว
10 บาท10บาทเนี่ยตัวใหญ่ได้เปิดเบิ่งโลดตัวบักใหญ่
ปลาใหญ่หรือปลาน้อย
ปลาซิวแม่ใหญ่ปลาซิวหน่อย
จ้า อันนี้ปลาซิวแก้วคนละจาน
ซิวอ่าว
อัน
ปลา
อันนี้ปลา
ที่
ซิวอ่าวกับปลาซิวแก้ว
ซิวใหญ่
มันอ่าวกับแก้ว
อ่าวนี่ก็คือตัวใหญ่
ซิวตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัว
เออ
ปลาซิวอ่าวบ้านเฮานี่ตัวใหญ่
ยาว
อ่าวตัวใหญ่
เออครับปลาซิวเนี่ยปลาซิว
แก้ว
นี่ปลาซิวแก้ว
แก้วที่ปลาซิวตัวน้อยๆ
ตัวน้อย
คือปลาซิวลงรีบ้านเฮา
ไปกินปลาซิวอ่าวแล้วมันตัวใหญ่เนาะ
เนื้อ
เนาะอ๋อ สองหมก
อ้าว
จักบาทค่ะยาย
20 บาทจ้าลูกละ10 บาท
10 บาทโอ้เอา
9 บาท
นี่กุ้ง
เขาบ่มีบักพริก
กุ้งก็10บาท
นี่ดิ แม่นี่พริกอยู่ นี่พอดี
เดี๋ยวนี่ค่ะเอาไป
นี่แบบนี้นี่เดี๋ยวก็เทศก็แบบ
จ้า
เจ้าอื่นที่โคตร
เอาแม่ป้าคือมาแต่เด็กไว้กว่าหมู่แท้
อยู่ไกล
<laughs> อยู่ไกลว่าซั่น
จ้าตั้งแต่กี่เฮียนอยู่พุ่นก็ปล่อยแบบพุ่นมานี่ พินเพิ่นมาเฮ็ดบ้านอยู่พี่ป้าก็เลยออกมาอยู่พี่
จ้า มาก่อนหมู่เนาะ
หลังนั้นใช้กุญแจไว้
หมดซุมื้อบ่เอามาขาย
เมื่อช่วงนั้นแล้วไอ้จังซี่เฮาก็เอาไปเอามามันก็ได้ขายแน่บ่ได้ขายแน่ช่วงนั้นแล้วเมื่อ
พี่น้องอยู่ตลาดนัดบ้านสีแก้วเด้อค่ะ ขายทุกวันอาทิตย์วันอังคารวันพฤหัสมื้อนี้วันพฤหัส
จ้ามันมาเพิ่นฮะ
ขาย3มื้อ
จ้า
มันเป็นตลาด
เราเรียนงานรู้ม่วนน่ะแหม่
<laughs>
ลูกอัน
เออจำบ่ได้
เออ ลูกอัน
อันนี้
นาน่าแม่นบ่
แม่นค่ะ เอาหยังแหน่ก็จ้า
เอาบักพริกกับบักฮุงเป็นจักบาทเป็นจักบาท
อีกทีก็หยัง ทั้งเบิดนี่เป็น3,000
เออ เอาสามเดี๋ยวเอาไว้ซะก่อน
เอา
เดี๋ยวมางวดหน้าพุ่นละ มางวดหน้าสิมาแจก
โอ้ย
เดี๋ยวไปหาลำก่อน เออใคร
3,000แหม
เออเอาติดไปซะก่อนติดไปซะก่อน
โอ้ แบบนี้บ่ไหวเด้อ
เนี่ยบอกอันนี้ของเราก็เห็น